ถ้าเกิดว่ามันเป็นมากฟันเหลือแต่ตอเป็นหนองบวมจนต้องถอนฟันออกไป ถ้ากรณีนี้เนี่ยก็จะมาถึงการใส่ฟันทดแทนหรือที่เราเรียกว่ารากฟันเทียมนี่แหละครับ
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับทันตแพทย์ปุญญวีวีระโสพล สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับผมมักจะเห็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในช่องปากครับ ฟันผุฟันบิ่นฟันหัก บางคนถึงขนาดไม่มีฟันเคี้ยวข้าว ก็เลยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยอธิบายให้เราฟังหน่อยนะครับว่ามีสาเหตุเกิดมาจากอะไรครับ
เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุครับ
ครับ
เราใช้ฟันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีก็มีแตกมีบิ่นไปบ้าง และที่สำคัญเลยครับคือฟันผุ
ครับ
นะครับ บางคนผุจนกระทั่งเก็บเอาไว้ไม่ได้ต้องถอนฟันออก เขาก็จะไม่มีฟันเคี้ยวอาหาร แล้วก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายรวมไปถึงระบบย่อยอาหารของเขาด้วยครับ
แล้ววิธีการรักษาล่ะครับคุณหมอครับ มีวิธีการรักษาอะไรบ้างครับ
วิธีการรักษานะครับแบ่งออกเป็นสองอย่างใหญ่ๆก่อน ถ้าเราสามารถจะเก็บฟันเอาไว้ได้ ฟันผุเนี่ยทำอุดฟันครอบฟันก็บูรณะกลับมาใช้งานได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมากกว่านั้น คือมีการแตกการหักออกไปเหลือแต่ตอฟัน ถ้าแบบนี้คงจะต้องถอนฟัน แล้วก็ใส่ฟันทดแทน ซึ่งรากฟันเทียมเนี่ยแหละครับ เป็นวิธีที่ใส่ฟันทดแทนได้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุดละครับ
งั้นเอางี้ดีกว่าครับคุณหมอครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนทั่วไปกันดีกว่า ว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากปัญหาอะไรกันบ้างครับ
เหมือนบางทีกินน้ำเย็นมันก็มีเสียวฟันบ้างครับ
ปวดฟันเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เคยมีเสียวฟันบ้างอะค่ะ
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากครับเพราะว่ามันอาจกลัวเจ็บหรือว่ามันจะระยะยาวจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ทราบ
ถ้าหมอบอกว่าเราจำเป็นต้องใช้เพื่อให้เราใช้ชีวิตให้เราเคี้ยวอาหารได้เนี่ย เราก็ต้องทำอ่ะ ไม่อยากใช้มันก็ต้องใช้
ใช้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีฟันก็น่าจะลำบากอยู่อะค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะมีคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยเหมือนผมแน่นอนเลยครับว่าการใส่รากฟันเทียมเนี่ยน่ากลัวแบบที่คิดไหมครับคุณหมอครับ
ไม่น่ากลัวเลยครับ การใส่รากฟันเทียมเนี่ยจริงๆถือเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับ
ครับ
ก็จะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการวางแผน
ครับ
นะครับ เราจะมีการพิมพ์แบบจำลอง มีการทำ oral scan มีการถ่ายภาพรังสี ซี ที scan พอเราได้ข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยก็จะใช้ดิจิทัลซอฟต์แวร์ในการออกแบบรากฟัน ทำให้เราเห็นมวลกระดูกของคนไข้ เห็นความหนาความกว้างของกระดูกบริเวณที่จะฝังรากฟันเทียม ทำให้ในขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยเราไม่ต้องเจอกับปัญหาเฉพาะหน้า เพราะทุกอย่างเรารู้ล่วงหน้าและเราเตรียมการไว้หมดแล้วครับ
ครับ
สำหรับขั้นตอนที่สองนะครับคือการผ่าตัดฝังรากฟันเทียม
ครับ
การผ่าตัดเนี่ยเป็นการผ่าตัดเล็กครับคนไข้ขับรถมาเองขับรถกลับบ้านเองได้เลย มีอาการเจ็บอยู่นิดหน่อยแค่วันสองวันเท่านั้นแหละครับ ไม่ต่างกับการถอนฟันเลย เสร็จจากการฝังรากฟันเทียมแล้วเนี่ยเรามันจะมีเวลา สองถึงสาม เดือนให้เซลล์ของกระดูกเนี่ยเข้ามายึดติดกับรากฟันเทียม
ครับ
พอพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม ก็คือการทำครอบฟันครับ การทำครอบฟันเนี่ยคล้ายกับการทำครอบฟันธรรมชาตินี่แหละครับ
ครับ
สีของครอบฟันก็จะเป็นสีแบบฟันธรรมชาติเลย วัสดุที่ทำครอบฟันเนี่ยปัจจุบันจะเป็นเซอร์โคเนียเซรามิกซึ่งมีความแข็งแรงมาก แล้วก็ให้ความสวยงามเหมือนฟันธรรมชาติ พอเสร็จจากการทำครอบฟัน เราก็จะมีฟันเคี้ยวออกแรงกัดได้เคี้ยวไม่เจ็บแล้วก็สวยงามแล้วครับ
ได้ฟังคุณหมออธิบายแบบนี้แล้วก็อุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ การใส่รากฟันเทียมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Mesuk Channel ด้วยนะครับ